เขามีการวิพากษ์วิจารณ์กันเรื่องตรุษจีนเนี่ยอาจารย์แขกมีความคิดเห็นยังไงอ่ะ
เขาวิพากษ์วิจารณ์กันว่ายังไงอ่ะ
คือมันบางทีมันก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปไหว้เจ้าไปไหว้อะไรแบบเนี้ย
เป็นตรุษคือเทศกาล
เทศกาล
คำว่าตรุษที่แปลว่าเทศกาลจีนก็คือจีน
อืม อืม
เทศกาลของจีนมาเป็นช่วงเวลาของการปีใหม่จีน
ครับ
เป็นช่วงแล้วก็เป็นการเปลี่ยนฤดูกาล
อืม ครับ
ไอ้ตรุษจีนเนี่ยมันเป็นความเชื่อตั้งแต่สมัยอดีตก็คือคนจีนเนี่ยเวลาเขาทำงานเขาก็จะต้องหน้าตั้งตาทำตลอดเวลา
ครับ
ใช่ไหมคนที่อยู่ต่างเมืองก็เดินทางยากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็เลยเป็นวันเหมือนกับวันเฉลิมฉลองแล้วเขาก็จะหยุดพัก20 วันเลยนะ
เหรอฮะเออ
ถ้าตามโบราณเขาจะหยุดพักเหมือนเราเล่นสงกรานต์กันน่ะ
อ่าฮะฮะ
หยุดพัก20 วัน
อ๋อ
แล้วเขาก็เดินทางกลับบ้านเพราะว่าต่างเมืองมันเดินทางยากบางทีต้องอยู่รอลูกหลานให้มารวมตัวกันโบราณนะ
ครับครับ
นี่พูดถึงการเดินทางแบบโบราณอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับอืม
แล้วก็แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วเนี่ยตรุษจีนเนี่ย
อืม
จีนเนี่ยเขารับ อิทธิพลจากหยู จากลัทธิหยูมาก่อนหยูเนี่ยเขาจะว่าด้วยเรื่องของคุณธรรม
อืม ครับ
เกี่ยวอะไรก็คุณธรรมเป็นหลักถ้าเราเห็นนักที่ปรัชญาจีนโบราณเขาจะพูดแต่ถึงแต่คุณธรรม
อืม
เห็นไหมล่ะก็คือเขาว่าด้วยเรื่องคุณธรรม
ครับ